การไปจับแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะตามตลาดต่างๆแต่รอบนี้ต้องบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเจ๊เรียมซึ่งเป็นนายจ้างของแรงงาน
อืม ครับ
อยู่ๆมีชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตำรวจจะมาจับแรงงานต่างด้าวเจ๊บอกนี่ตำรวจจริงหรือเปล่า
อา
เพื่อให้แน่ชัดโทรตามตำรวจจากโรงพักเนี่ย
ครับ
มาตรวจสอบเลยใช่ไม่ใช่ยังไงไปดูคลิปนี้ค่ะ
ดูดูถ่ายให้ดู
นี่ค่ะโซเชียลแห่แชร์เลยวีรกรรมเจ๊เรียมตลาดเก่ามีนบุรีค่ะ
อา
เจ๊เรียมคว้าบัตรประจำตัวของผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่อ้างเป็นตำรวจมากันสามคนจะมาจับแรงงานต่างด้าวในร้านขายกุ้งสดของเพื่อนนะคะ
ครับ
เจ๊โยนให้ลูกจ้างที่ร้านเพื่อนเนี่ยเอามือถือถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ก่อน แต่ดูเหมือนว่าชายเสื้อน้ำเงินเขาไม่ยอมนะ
อืม
เออแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะอะไรเพราะว่ามีตำรวจที่สวมเครื่องแบบเนี่ยมันล็อกตัวไว้
ครับ
โอ้โหวุ่นวายกันไปหมดพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านมามุงดูแล้วทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันจะกลัวทำไมล่ะ
อืม
ถ้าชายเสื้อน้ำเงินเป็นตำรวจจริงอ่ะก็ให้เขาถ่ายรูปไปสิคลิปนี้ล่ะค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกนำมาโพสต์และระบุข้อความตำรวจปลอมวงเล็บใช่หรือไม่
ครับ
มาตรวจบัตรคนต่างด้าวพอดีแม่ค้าเป็นเจ้านายก็เลยแจ้งตำรวจตัวจริงให้มาตรวจเจอใครไม่เจอดันมาเจอเจ๊เรียมตัวจี๊ดตลาดเก่ามีนบุรี
โอ้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันโอ้เยอะแยะเลยฮะคุณผู้ชมเขาบอกดูแล้วงงเหมือนกันนะตำรวจจริงกับตำรวจปลอมแยกกันแทบไม่ออกเลยนะฮะ
ค่ะเออ ค่ะ คนไหนกันแน่ <laughs> ค่ะ
เจอใครไม่เจอมาเจอเจ๊เรียมตัวจี๊ดตลาดเก่ามีนบุรีลงพื้นที่ไปเลยครับไม่รอช้าไปคุยกับเจ๊เรียมตัวจี๊ดเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดเขาบอก สิบโมงเช้า สี่เมษายนที่ผ่านมากำลังขายของอยู่ตามปกติเอ๊ะมันมีเสียงดังเอะอะโวยวายมาจากร้านขายกุ้งสดของเพื่อนที่รู้จักกัน
อืม
ถัดจากร้านเจ๊ไปประมาณสักสิบเมตรเท่านั้น วิ่งไปดูเลยครับไปช่วยเพื่อนก่อนภาพที่เห็นคือผู้ชายสามคนใส่ชุดไปรเวทมาอ้างตัวเป็นตำรวจจะมาจับลูกจ้างชาวพม่าของร้านเพื่อน
ค่ะ
เจ๊บอกเดี๋ยวนะเขาก็เอาเอกสารใบอนุญาตการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายยื่นให้ดูแล้วแต่ผู้ชายสามคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจไม่สนใจจะเอาตัวลูกจ้างออกไปนอกร้านให้ได้ฮะ
เออเอออ่าทีนี้เจ๊เขาก็ดูเอ๊ะแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะเลยไปช่วยนะคะแล้วขอดูบัตรจากผู้ชายสามคนนี้
อืม
การที่ว่าเออมาขอดูบัตรเด็ก
ระหว่างที่เจ๊พยายามจะขอดูบัตรเนี่ยปรากฏเขาไม่ให้ไง
หรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ขัดขวางเอาดูก็ดูกันไปไม่เป็นไรเราถูกต้องอยู่แล้ว
เจ๊เลยโทรแจ้งตำรวจสน. มีนบุรี ให้มาช่วยดูหน่อย
ครับ
ถูกต้องพร้อมให้ดูอยู่แล้ว
มันก็เลยเกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะคะ
แต่การที่จะมาเอาเด็กของเราไปอ่ะเราไม่ให้ถ้าไม่ใช่ตำรวจ
จากนั้นตำรวจสน. มีนบุรีก็เลยนำตัวผู้ชายสามคนนี้ไปที่โรงพักอ่ะสรุปเลยนะคุณผู้ชมเคลียร์กันแล้ว
เขาไม่ได้มากระโชกมากๆนะ เขาพูดจาดีนะ แต่แค่ไม่แสดงบัตรให้เราดูเท่านั้นเอง
สามคนที่เห็นใส่เสื้อน้ำเงินเนี่ยเขาเป็นตำรวจจริง
อ่า
เจ๊บอกเอาแต่เจ๊ไม่ทราบสังกัดนี่จริงๆตอนแรกอะถ้าเกิดเป็นตำรวจจริงก็น่าจะแสดงบัตรให้ชัดเจนนะ
เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ เราก็ขอโทษเขา แล้วเราก็บอกเขาว่าเวลามาก็มา
ถ้าเกิดเป็นตำรวจก็ขอโทษด้วยแล้ววันหลังถ้าจะมาตรวจที่ตลาดแห่งนี้ขอให้แสดงบัตรหน่อยนะคะฟังเสียงของเจ๊ค่ะ
มาบอกเราดีๆหรือ มาบอก คนขายหรือเจ้าของร้านดีๆว่าเออขอตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็การที่ว่าเออมาขอดูบัตรเด็ก หรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ขัดขวางเอาดูก็ดูกันไปไม่เป็นไรเราถูกต้องอยู่แล้ว ถูกต้องพร้อมให้ดูอยู่แล้วแต่การที่จะมาเอาเด็กของเราไปอ่ะเราไม่ให้ถ้าไม่ใช่ตำรวจเขาไม่ได้มากระโชกมากนะเขาพูดจาดีนะ แต่แค่ไม่แสดงบัตรให้เราดูเท่านั้นเองเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ เราก็ขอโทษเขาแล้วเราก็บอกเขาว่าเวลามาก็มามาบอกเราดีๆหรือมาบอกกับ คนขายหรือเจ้าของร้านดีๆว่าเออขอตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฟังเรารับฟังเรา
แม่ค้าคนอื่นก็พูดคล้ายๆกับเจ๊เรียมนะครับเขาบอกว่าก็ถ้าแสดงบัตร
ค่ะ
บอกสังกัดมาจากไหนก็จบแล้วมาแบบนี้ชาวบ้านเขาตกใจคราวหน้าถ้าจะมาก็อย่าลืมแสดงตัวตนด้วย
อืม ค่ะอ่ะ จริงๆก็คือให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะทีนี้คืบหน้าทางคดีเนี่ยพันตำรวจเอกกฤษก้อมน้อย
ครับ
ผู้กำกับการสน.มีนบุรีออกมายืนยันให้อีกรอบนึง ว่าผู้ชายสามคนที่เห็นเป็นตำรวจจริง สังกัดตำรวจสันติบาลสอง แต่แต่งกายนอกเครื่องแบบ เพราะต้องเข้าพื้นที่มาสืบหาข่าวด้านความมั่นคง พอมาเจอเจ๊เรียมมันก็เลยเกิดเหตุชุลมุนขึ้นแบบนี้นะคะหลังเกิดเรื่องตำรวจสายตรวจสน.มีนบุรีก็เชิญตัวตำรวจนอกเครื่องแบบทั้งสามนายไปทำความเข้าใจกันที่โรงพัก
ครับ
สุดท้ายไม่มีใครติดใจอะไร ฝั่งแม่ค้าก็ฝากขอโทษตำรวจสันติบาลมาแล้วด้วย ก็จบลงด้วยดีแล้วนะคะ
อืม ครับอ่ะเข้าใจผิดกันเคลียร์กันแบบนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะฮะ
ค่ะ
คุยกันด้วยเหตุและผลกันแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้